อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเราแม่นบ่ค่ะ อันนี้คือ
เราแล้วครับ
อ๋อ เราแล้ว อันนี้คือเฮ็ดไป
พร้อมที่จะใส่แล้วเนี่ย
ภาพถึงจะสวย แล้วตอนอันนี้เขา
จะต้องเอาไม้เล็กข้างไว้ตึง
จากที่เฮาสานมาครบประมาณ 37 คู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปพ่อก็สิมาขึ้นรูปนะคะ เป็นหวดนะคะ ขึ้นทรงเป็นหวด